Snowshoe Hare หรือกระต่ายหิมะ เป็นสัตว์เล็กที่อาศัยอยู่ในป่าทางตอนเหนือของอเมริกาเหนือ จุดเด่นที่สุดคืออุ้งเท้าขนาดใหญ่ คล้ายรองเท้าหิมะ ช่วยให้มันวิ่งและกระโดดบนหิมะหนาได้อย่างคล่องตัว อีกความพิเศษคือขนของมันสามารถเปลี่ยนสีตามฤดูกาล ฤดูหนาวร่างกายจะกลายเป็นสีขาวเพื่อพรางตัวบนหิมะ ส่วนหน้าร้อนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล กลมกลืนกับดินและพืชพันธุ์ กระต่ายหิมะเป็นสัตว์กินพืช กินใบไม้ กิ่งไม้ และเปลือกไม้เป็นหลัก แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมันเป็นสัตว์สำคัญในห่วงโซ่อาหาร เพราะเป็นเหยื่อหลักของนักล่าหลายชนิด เช่น Canadian lynx นกฮูก และหมาป่า ประชากรของ Snowshoe Hare มักขึ้นลงเป็นวัฏจักรทุก 7-10 ปี ส่งผลโดยตรงต่อจำนวนสัตว์นักล่าด้วย ทำให้มันเป็นดัชนีบ่งบอกความสมดุลของระบบนิเวศป่าเหนือได้อย่างชัดเจน ถือเป็นตัวอย่างของความชาญฉลาดในการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในธรรมชาติที่โหดร้าย